สวัสดีครับ วันนี้ช่างตี๋มาติดตั้งฉากกั้นห้องเช่นเคยนะครับ วันนี้พิเศษหน่อยจะเป็นการติดตั้งแบบ2ชุดนะครับ ก็คือจะมีชุดขนาดเล็กกับชุดขนาดใหญ่นะครับ อันนี้เราจะเริ่มติดตั้งชุดขนาดเล็กก่อนนะครับ อันนี้ก็เริ่มวัดกันได้เลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะต้องหา C-line นะครับ หรือตัวโครงเหล็กที่อยู่ด้านบนฝ้านะครับ เพื่อที่จะยึดตัวรางได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็กำหนดจุดที่จะให้รางยึดไว้นะครับ ก็คืออยู่ตรงกลางเสาเลยนะครับ อันนี้ก็คือการที่เราเจาะรูนำนะครับ เพื่อที่เอาไว้ยึดกับบนฝ้าให้ได้สะดวกขึ้นนะครับ โดยฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่พับตัวฉากกั้นห้องเก็บไว้นะครับ ก็คือเก็บไว้ด้านนี้นะครับ อันนี้คือตัวกิฟที่จะยึดกับเสาข้างๆนะครับ เมื่อเรายึดกิฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็ยึดตัวเสาข้างๆติดเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะล็อกกันพอดีเลยนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็จะยึดสกรูกับตัวเสาแม่เหล็กเข้าไปเลยนะครับ เป็นฝั่งที่เอาไว้ปิดฉากกั้นห้องนะครับ เป็นแม่เหล็กทั้งแผ่นเลยนะครับ ก็คือจะติดแน่นกว่าแม่เหล็กที่เว้นเป็นช่วงๆนะครับ อันนี้ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเกิดการชำรุดหรือว่าเสียหายนะครับ อันนี้เป็นเพจ jigger นะครับสำหรับตัวเจาะเพื่อยึดกับมือจับนะครับ อันนี้ก็คือให้ทางลูกค้าเนี่ยเลือกความสูงที่ต้องการได้เลยนะครับ ซึ่งรูที่มีนะครับ เราก็เจาะตามนั้นได้เลย ก็จะได้ตำแหน่งที่ยึดกับตัวมือจับได้พอดีนะครับ ทำให้การทำงานรวดเร็วขึ้นนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ยึดตัวมือจับได้เลยนะครับ อีกด้านหนึ่งแล้วก็ยึดเข้ากับอีกด้านหนึ่งได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น1ฉากนะครับ ง่ายๆเร็วๆอย่างนี้เลยนะครับผม